สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงวุ้นเส้นใส่ไก่เนาะ ใส่อกไก่ วุ้นเส้นนี่ควรตัดเสียก่อนนะเจ้าเนี่ย ถ้าบัดตัดมันจะยาวเนาะ เนี่ย แจ่น้ำให้มันนิ่มแล้วก็เอามาตัดเจ้า ตัดยาวประมาณสองข้อมือก็ได้สามข้อมือก็ได้ ถ้าบัดตัดมันกินยากเนาะ เปิ้นแกงขายในตลาดปกตัดเจ้า ป้าเอาไปแกงกันเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งเจ้า <coughs> เอาคั่วพริกเนาะ คั่วพริกคั่วไก่ ประมาณสองจ้อนะเจ้า เอาคั่วพริกคั่วไก่อีกค่ะ ถ้าพริกมันแห้งค่ะเอาเตออันเอาแตวน้ำอย่างน้อยหนึ่ง ป้าดาวเอาจะมาเอาอันกระเทียมค่าน้ำมันเนาะ เพราะว่าอัน ตอนที่ป้าดาวตำพริกป้าดาวใส่เยอะขนาดเลยกระเทียมอะ กระเทียมหอมแดงข่าจะไคร้ ตะไคร้อะเจ้าใส่เยอะๆเลยตะไคร้ ใส่พริกแห้งเนาะ เอาเจ้าคั่วไก่เลย คั่วพริกเหมือนกันเดี๋ยวพริกจะไหม้เนาะ ตะไคร้หอมแดงหอมขาว ข่า เกลือกะปิ ใส่ปลาร้าไปนิดหนึ่ง รากผักชี ถ้ามีนะ แล้วก็ข้าวมิ้น ถ้ามีถ้ามีก็ใส่นิดหนึ่งข้าวมิ้นน่ะ ใส่พริกแห้งเนาะ แล้วแต่เจ้าจะใส่พริกสดก็ได้เป็นสูตรไผ่สูตรมันเนาะ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่ค่ะ มาเจ้าปลาดาวปลาผีป้าหน้าอา เปื่อนๆมาแกงวุ้นเส้นเนาะ เหมือนน้ำได้แกงเนาะแกงวุ้นเส้นใส่ไก่ แกงใส่อกไก่เนาะ แกงเยอะๆได้เจ้า เขาบัดบัดใส่ข้าวก็ได้เขากินเปล่าๆก็ได้ กินเปล่าๆมันก็อิ่มเนาะ ป้าดาวหั่นชิ้นไก่ กำใหญ่ขนาดเลยพอนี้เนาะ <laughs> ก็คั่วเพียงมันๆเนาะ ใจอกไก่ อกขึงเนาะ ป้าป้าแกบ่กินหรอกเพราะว่าใส่พริก ก็เดี๋ยวก็จะต้มให้แกอีกอะ อกไก่นั่นแหละ ต้มคล้ายๆต้มจืดอะเจ้า ตอนนั้นเจ้าเราไปคั่วเหมือนเลย แกง ใส่หอมก่อนนะเจ้าน้ำนี่ แกงวุ้นเส้นต้องใส่น้ำเยอะๆก็เดี๋ยวจิ แกงไก่แหม ก็หน้ามันแห้งแหมเอกอะ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่อีกอะ ต้องแกงไก่ให้สุกๆก่อนเจ้าโอ้กำลังเดือด วันนั้นนั่นหิม เป็นครึ่งชั่วโมงวะนะป้าดาวตัดชิ้นไก่ ชิ้นหนาชิ้นใหญ่เนาะ ดู กำใหญ่ขนาดเลย มาเนอะเจ้าไผ่สอบกินวุ้นเส้นเนาะมาเนอะอีกอะ ใส่เพียงอกครึ่งเนาะ ป้าดาวสอบเอามากินเล่นเจ้าบางครั้งเข้าก็บ่ใส่อีกอะ แต่บัดหล่ำได้ทะได้อันได้แกง แกงมาได้ก็เอาอันลงคลิปเหมือนนั่นอ่ะ <laughs> เอาต้มก็อร่อยนะต้มจืดต้มวุ้นเส้นน่ะ ใส่เห็ดแห้งเหี่ยเนาะ แกงไก่ให้มันสุกก่อนอีกอะ เวลามันสุกแล้วเราก็เอาอัน ต้นหอมผักชีเข้าโรยหน้าเหีย ถ้าเรามาเอาโรยในหม้อแกงเราก็ไปโรยในถ้วยแต่ต้นหอมนี่ควรเอาใส่ในหม้อแกงเนี่ยเนาะมันจะคิวเองค่ะ ใส่ใส่แล้วก็ปดเลย ตอนนี้ยังไม่ใส่อย่างเตือนเนาะพอแกงไก่ให้มันสุกก่อนอีกอะ จะไปอยากไปถ่ายคลิปตังนอกเนาะก็ฮ้อนฮ้อนเนาะ วันนี้ยังแค่น้อยบดเนี่ยแต่ก็ฮ้อน ผลเฮาว่าแดดอย่างแดดดำก็ บดบดแดดแดดเนาะ ป้าดาวมันได้ปิดแอร์เลยนะเนี่ย ช่วงสองอาทิตย์มาเนี่ยจะปิดแค่แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง เปิดหลวดวันหลวดคืนเลยตั้งแต่ว่ามาแล้วเนี่ย สองวันก่อนก็ไม่ได้ปิด เปิดสองวันหลวดสองวันหลวดแล้วก็ถ้าจะปิดก็ปิดแค่ชั่วโมงเดียว โอ้ยบ่ได้เจ้าฮ้อน กลางวันนั่งแค่น่ะเปิดเครื่องเดียวแอร์ถ้าป้าป้ามาเปิดสองเครื่อง <laughs> ห้องเหนือกับห้องป้าดาวเปิดสองเครื่อง ใส่เลยเจ้าวุ้นเส้นเนาะ วุ้นเส้นสองห่อเจ้าไม่เยอะก็ห่อน้อย ใส่เลยเจ้าวุ้นเส้นเนาะ โอ้กำเดียวถ้ามันอืดก็จะน้ำแห้งๆหมดเลยเจ้า งุ่นนี่นะ ภาษาเหนือก็ห้องงุ่นเนาะ ถ้าจะอู้ของมันนี่ก็วุ้นเส้นอีกกันเนาะอืม ปรุงรสด้วยเกลือนะเจ้า จะใส่น้ำปลาก็ได้เนาะ ผงชูรสแล้วแต่ชอบเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงงุ่นใส่อกไก่เนาะ แกงวุ้นเส้นใส่อกไก่ค่ะ เอาต้นหอมโรยให้น้อยหนึ่ง ต้นหอมผักชีเนาะ ทำกันดูเนาะง่ายๆ วุ้นเส้นก็ถูกดีเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยนะ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ